แล้วครับผมอ่าองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ชมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รายละเอียดว่าสมบูรณ์ไหม นะครับ สวยหรือเปล่านะครับอ่ามาเลย ครับผมอ่านี่นะครับ โหดูรายละเอียดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ แก่ทองนะครับ จะมีทองเป็นจ้ำเลยนะครับ องค์นี้แล้วก็หล่อได้ค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ เต็มองค์เลยนะติดชัดทุกจุดนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากลางนะครับ องค์นี้จะมีเส้นที่คอนะฮะเรียกคอขีดนะฮะพิมพ์คอขีดนะครับ แล้วก็มีเส้นแซมที่ฐานบัวนะครับ องค์นี้นะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ องค์นี้ว่าติดคมชัดสมบูรณ์ทุกจุดจริงหรือเปล่านะครับอ่ะดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เส้นหน้าผากก่อนเลยครับ ทุกคน เนี่ยฮะ เส้นหน้าผากนะครับ ติดชัดนะครับ อาจจะเห็นเม็ดเดือดติดที่ร่องเส้นหน้าผากอยู่บ้างนะครับ เม็ดตาคมชัดนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะฮะแล้วก็จมูกนี่นะครับ บอกเลยว่าองค์นี้ เดิมๆสวยแบบโด่งๆเลยนะครับ นะร่องแก้มนะฮะ เห็นชัดเจนนะครับ ปากอูมหนานะฮะคางยื่นนะครับ ถ้าพลิกอย่างนี้เราจะเห็นเส้นคอด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นคอว่าคอมีขีดนะครับ เป็นที่มาของบล็อกคอขีดนะครับ แล้วก็ บัวฐานแซมนะครับบัวมีเส้นแซมนะครับ นะครับ แล้วมาดูที่สังกติครับผมสังกตินูนหนานะครับ ดูแล้วเป็นมิติเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นจีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ เป็นพระหล่อที่หล่อได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะฮะทั้งสองข้างนะครับ เส้นจีวรทั้งสองข้างนะฮะค่อนข้างคมนะครับล่องแขนด้านขวาลึกนะครับ แขนเป็นสันนะครับ เห็นไหปลาร้านะครับ แบบชัดเจนนะครับ ผมเป็นมิติเลยนะฮะแล้วก็การวางมือนี่ค่อนข้าง smooth และสมบูรณ์มากๆนะครับ สวยงามนะครับตรงนี้เพราะหล่อติดได้ค่อนข้างเต็มนะครับองค์ที่หล่อติดสวยๆชัดๆนะครับ เราจะเห็นนิ้วเท้าด้วยนะทุกคน นิ้วเท้านะครับ ทั้งสองข้างเลยนะฮะสมบูรณ์นะครับ ขัดสมาธิเพชรนะครับ แล้วที่มาของคำว่าบัวเด้งๆนะฮะทุกคนครับนี่ฮะบัวเด้งๆเด้งทุกเม็ดครับผม นี่นะฮะบัวเด้งทุกเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับผมเอามีเส้นแซมที่ฐานบัวด้านล่างนะครับ ว่าเป็นพิมพ์คอขีดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพลิกดูด้านข้างนะครับ อ่าพลิกดูฝั่งนี้นะฮะทุกคนโอ้โหเห็นกระแสทองนะครับแสทองเป็นจ้ำเลยนะฮะมีอ่าเนื้อปูดนะครับ ตรงซอกอ่าเอวนะครับ นะฮะแล้วก็ใบหูติดชัดเลยนะครับนี่นะฮะใบหูติดชัดนะครับ ตรงเนื้อปูดตรงคอเอวนี่บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะฮะ นะครับ ดูนะครับอยู่ที่การหล่อนะครับ เป็นพระบ่อโบราณนะครับ รายละเอียดนะครับ ด้านข้างนะฮะใบหูฝั่งขวาติดชัดเต็มนะครับ แล้วก็ใบหูฝั่งซ้าย ก็ติดได้ค่อนข้างคมชัดเลยนะฮะถือว่าชัดสุดแล้วนะครับ นะจะเห็นเนื้อปูดนะฮะที่ข้างคอแล้วก็คอเอวนะครับองค์นี้บางองค์ก็ไม่มีนะครับนะฮะดู เส้นจีวรนะฮะค่อนข้างคมลึกเป็นมิตินะครับแบบพระหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับผมดูรายละเอียดนะฮะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขอบข้างนะครับองค์ที่หล่อได้สวยๆนะฮะสังเกตนะครับหัวจะค่อนข้างกระดกด้วยนะฮะนะครับหล่อได้สวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้หล่อแล้วค่อนข้างอ่าสวยนะครับการแต่งขอบข้างก็เลยเบาบางนะฮะทุกคน เบาบางนะครับดูนะครับหัวกระดกนะฮะ ทองเป็นจ้ำเลยนะครับองค์นี้นะดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สมูทมากครับองค์นี้นะฮะสมบูรณ์พระไม่ผ่านการใช้เลยนะฮะทุกคนดูนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับดูรายละเอียดนะครับหัวกระดกนะครับที่มาของคำว่าเตารีดนะครับผมอ่านี่นะครับรายละเอียดขององค์พระนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับโอ้องค์นี้หลังเต็มด้วยนะทุกคนนะครับหลังเต็มสมบูรณ์เลยนะครับการแต่งแบบเบาบางมากนะครับเพราะว่าหล่อได้ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะการแต่งแบบน้อยมากนะครับตรงนี้ นะแต่ว่าใต้ก้นก็ต้องมีการแต่งนะครับเพราะว่าจะเป็นหล่อแบบช่อฉนวนนะครับจะมีก้านนะฮะแต่ตัดออกนะครับเอามาดูใต้ก้นนะฮะนี่นะครับโอ้ ดูนะฮะทองเป็นจ้ำๆเลยนะฮะ ใต้ก้นสมบูรณ์เลยนะครับแต่งเก็บไม่เห็นก้านฉนวนเลยนะฮะ มีรอยการแต่งแบบเจตใบนะฮะเป็นทิศทางเดียวกันแบบชัดเจนสวยงามนะฮะสมบูรณ์นะเห็นกระแสทองวิ่งนะครับเป็นผิวไฟเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เนื้อพิงโกนะครับหาชมยากนะครับหาชมยากเนื้อนี้นะฮะก็จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับมีโลหะผสมถึงเก้าชนิดเลยนะครับ ดูดิฮะ นี่นะฮะแล้วโลหะในตำนานนะฮะเจ้าน้ำเงินนี่นะครับเป็นโลหะที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับจะมี สีเงินเกาะอยู่ที่ตัวโลหะนะครับเป็นโลหะที่มีพุทธคุณนะครับ นำมาหล่อกับพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆในสมัยโบราณนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดนะครับ เนื้อนวะโลหะแก่ทองนะครับออกผิวไปทางพิงโกหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเนื้อนาคนะครับ รายละเอียดนะครับผม นี่นะฮะปีศูนย์ห้าครับของวัดช้างให้นะฮะสภาพสมบูรณ์จัดครับไม่ผ่านการใช้ครับโอเคนะครับผม นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเนื้อนวะนะฮะแก่เงินมาให้ชมนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้นี่ครับแต่องค์นี้มีตอกฉอด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาให้ชมกันนะครับขอบคุณครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไปนะครับ